สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้าน FuFu Shabu ไต้หวันนะคะ วันนี้เขาปรับโฉมใหม่ เดี๋ยววันนี้เราไปทานกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ แล้วก็มีโต๊ะแยกแบบนี้ บรรยากาศรอบๆนะคะ ลายอาหารเขาก็จะอยู่รอบๆก็มาดูเมนูของที่ร้านกันค่ะ ที่ร้านจะมีทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะคะ แต่ละแพ็กเกจมีจุดเด่นแตกต่างกันเลย ตัวแรก Taste of Taiwan หกร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ตเนี่ยนั่งได้ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที อันนี้ก็เอาใจสายหมูคุโรบุตะนะคะ เป็นหมูนำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวที่สอง Blue Ocean อันนี้สายซีฟู้ด ราคา เก้าร้อยแปดสิบแปด บาท นั่งได้ สอง ชั่วโมงเต็มนะคะ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเอาใจสายเนื้อ FuFu Miracle เนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท นั่งได้ สอง ชั่วโมงเต็มค่ะ เดี๋ยวเมนูในรายละเอียดมีอะไรบ้าง เอ่อ จอมแสดงให้ดูตามในรูปนี้เลยนะคะ ตัวเซต Taste of Taiwan นะคะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อออสเตรเลียสันคอ มีเนื้อออสเตรเลียใบพาย แล้วก็จุดเด่นของอันนี้ก็เป็นหมูสันคอคุโรบุตะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เบคอนคุโรบุตะ แล้วก็มีอกเป็ดอนามัยด้วยนะคะ ตัวถัดมาตัวนี้ Blue Ocean จุดเด่นของเขาก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ เขาก็จะมีแบบทั้งปลาฮาลิบาต ปลากระพง หอยนางรม ปูม้าก็มีนะคะ แล้วก็ กุ้งก็จะมีทั้งกุ้งอาร์เจนตินา กุ้งแชบวย กุ้งแม่น้ำ เนื้อก็มีฟูฟูวากิวแล้วนะคะ แล้วเซตนี้ก็มีเนื้อแกะเพิ่มมาด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อออสเตรเลียสันคอ ออสเตรเลียใบพาย หมูสันคอคุโรบุตะ เบคอนคุโรบุตะ เนื้อสันลอยอกเป็ด แล้วก็มีแซลมอนดองซีซีอิ๊วไต้หวันนะคะ แล้วก็มีหอยนางรมซีอิ๊วไต้หวันด้วย อ่ะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ FuFu Miracle ตัวนี้ก็เน้นสายเนื้อเลยค่ะ เขาก็จะมีเนื้อที่เป็นพรีเมียมนะคะ ก็มีฟูฟูวากิว แล้วก็ฟูฟูพรีเมียมวากิว ฟูฟูวากิวล้ำ แล้วก็ฟูฟูวากิวคารุบิค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มของพวกเนื้อออสเตรเลียใบพายสันคอเนื้อแกะนะคะ ในเซตนี้ซีฟู้ดเขาเพิ่มหอยเชลล์ญี่ปุ่นเข้ามาด้วยนะคะ ก็หลากหลายเลย แล้วก็มีเพิ่มหอยเชลล์อบชีสหม่าล่า หอยเชลล์สามสหาย เพิ่มเข้ามาในแพ็กเกจนี้นะคะ ส่วนจอมเองสายเนี้ยก็เลือกแพ็กเกจตัวนี้เลยค่ะ สำหรับน้ำซุปของที่นี่มี หก ตัวนะคะ มีซุปหม่าล่า ซุปไต้หวันนะคะ ซุปต้มยำ มีซุปยาจีนนะคะ แล้วก็มีซุปพริกไทยดำ แล้วก็ซุปเห็ดหอมค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาชมแต่ละส่วนนะคะ ส่วนแรกเลย อันนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือน เอ่อ เคาน์เตอร์น้ำจิ้มนะคะ ซึ่งที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำจิ้มเลย จะมี เอ่อ สูตร ต่างๆเนี่ย แปะไว้ให้ เอ่อ ไว้ให้ลูกค้าเลยเนาะว่าจะเป็นสูตรแบบไหนบ้าง แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องให้เราแบบสามารถ ปรุงได้เองแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมาก็สามารถ ดี ไอ วาย ได้เลยค่ะว่าเราอยากจะ ผสมน้ำจิ้มยังไงบ้าง เนาะ หรือถ้าเรา ไม่อยากทำเองทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีน้ำจิ้มสำเร็จรูปไว้ให้ ก็จะมีแบบ น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้ง หรือจะมีแบบเป็นน้ำจิ้มสูตรของ ฟู่ฟู่เองอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไว้ให้ สูตรข้น เนี่ยนะคะ สูตรที่เป็นแบบน้ำจิ้มของเขาแบบนี้ก็มี นี่ แล้วก็นี่คือเครื่อง กรองไข่นะคะ อืม เราสามารถกรองไข่ได้แบบนี้ ไข่ไก่ของที่นี่เขาเป็นไข่เกรดที่สามารถรับประทานสดได้ อืม กรองแบบนี้ แล้วเราก็เอามาเทแบบนี้ นี่ นี่ เท่านี้ก็จะได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ เป็นแบบพริกสีเขียวดูแบบ ดูสดเลยหอมเลยนะคะเนี่ย ไปกันค่ะ นี่เป็นข้าวหน้าหมูตุ๋น เขาก็จะมีหมูตุ๋นไว้ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวให้เลือกระหว่างเป็น ข้าวสวย หรือถ้าจะทานเป็นข้าวผัดกระเทียมก็มี วันนี้มีสตูเนื้อวากิวด้วย
ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูผัดหมี่เบคอนพริกกระเทียมนะคะ เป็นเมนูโปรดของจอมเลยค่ะ
อันนี้เป็นซีฟู้ดไอซ์บาร์นะคะ แซลมอนก็มี นะคะ กุ้งก็มีมาแบบไอเย็นๆเลย
ซึ่งเอ่อของที่อยู่บนเคาน์เตอร์บาร์รอบๆห้องแบบนี้นะคะ ก็เป็นส่วนที่เสริมมาจากเอ่อนอกเหนือจากในเมนูค่ะ ก็คุณจะทานแพ็กเกจไหนก็สามารถมาตักได้ อย่างบางคนแบบทานเซตหมู เขาอยากเติมซีฟู้ดเขาก็มาตักตรงนี้ได้ค่ะ พวกลูกชิ้นของเขาก็มีหลายตัวมากเลยนะคะ แค่บนของบาร์นี้ก็มีลูกชิ้นหลายตัวเลย
อันนี้เป็นตู้ผักนะคะ เขาก็จะแยกตู้ผักไว้ให้ต่างหากแบบนี้เลย
ซึ่งผักนี่เขาก็มีหลายชนิดให้เราเลือกเลยนะคะ ก็แช่อยู่ในตู้เย็นๆแบบสดๆเลยค่ะ
นี่จะเป็นโซนใหม่ เป็นโซนที่เป็นโซนของหวานนะคะ เขาจะทำโซนที่เป็นของหวานใหม่นะคะ นี่เลย แน่นอนมาร้านนี้คุณจะได้กินเต็มที่กับไอศครีม Haagen Dazs นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นไอศครีม Mövenpick นะคะ เขาก็จะมีแบบ sweet chocolate maple walnut
แล้วก็มี Ben and Jerry's ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไอศกรีมพรีเมียมระดับโลกซึ่งอร่อยทุกตัวจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเสริมตัวที่เป็นพวกในตู้อีกนะคะ Magnum KitKat มีอีกหลายตัวให้เลือก รับรองถูกใจคอไอศกรีมแน่นอนค่ะ
นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องชงบิงซู ก็ถ้าเริ่มต้นก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เขาก็จะมีไข่มุกไว้ให้ ในส่วนของน้ำดื่มนะคะ เขาก็จะมีตัวที่เป็นขึ้นชื่อเลย อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ คือชานมไต้หวันนะคะ แล้วก็มีน้ำอัญชันเลมอน มีชาฟัก มีชาจีน มีน้ำเก๊กฮวย แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะมีตู้กดเป็นตู้น้ำอัดลมแบบนี้ แล้วก็จะมีถังน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็มากดที่บาร์ตรงนี้ได้เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตาแพนเค้กนะคะ ก็สามารถมาทำได้ เขาก็จะมีแบบผสมแป้งไว้ให้แล้ว ตรงนี้เราก็สามารถมาหยิบทำได้เลย แล้วก็จะมีเครื่องต่างๆแบบนี้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่จะมีเอ่อพวกพานาคอตต้านะคะรสต่างๆ แล้วก็เอ่อมีเป็นเยลลี่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นตู้กาแฟค่ะ
นี่อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปเนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายเลยวันนี้จอมเลือกสองตัวที่เป็นตัวไฮไลท์ก็คือเอ่อด้านนี้ก็คือจะเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะ เครื่องยาจีนเข้ามาเยอะๆเลย แล้วก็ด้านนี้ฝั่งสีขาวเนี่ยจะเป็นน้ำซุปไต้หวันนะคะ ซึ่งเอ่อเขาจะทำมาจากการเคี่ยวซี่โครงกระดูกหมูเนี่ยกว่า แปด ชั่วโมงเลย เดี๋ยวลองชิมตัวแรกก่อน ในนี้ของน้ำซุปเอ่อไต้หวันเนี่ยเขาจะมีซี่โครงหมูแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็ซี่โครงหมูนี่เขาเคี่ยวนานกว่า แปด ชั่วโมงเลยเนาะ แล้วก็เอ่อมีหัวไชเท้ามาให้แบบนี้ เดี๋ยวลองชิม ก็จริงๆยังไม่ทันชิมนี่เข้ามาใกล้จมูกนี่ก็มีความหอมแบบเอ่อน้ำซุปกระดูกนะคะ น้ำซุปมีความหวานชุ่มคอเป็นความหวานของแบบเอ่อซี่โครงหมูของการเคี่ยวหมูไว้นะคะ ส่วนมาตัวนี้นะคะเป็นน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ก็เครื่องมาแน่นๆเลยนะคะ แต่มีความหอมของแบบเครื่องหม่าล่า ก็มีความหอมแบบเครื่องเทศแล้วก็แบบเครื่องหม่าล่าค่ะ ก็น้ำซุปหม่าล่านะคะ ก็ก็คือมีความร้อนขึ้นมา เป็นความร้อนของหม่าล่า แล้วก็มีความแบบเผ็ดชูขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะคะ ก็ก็มีความหอมค่ะ แล้วก็มีความทิ้งปลายแบบปลายรสเล็กๆของหม่าล่าเนี่ยอยู่ที่ลิ้น ก็สำหรับอุปกรณ์นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์วางที่โต๊ะให้ก็จะมีเป็นเอ่อตะเกียบนะคะ ก็จะเป็นเอ่อตะเกียบไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกจากกันได้แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะวางช้อนวางชามไว้ให้ ลักษณะของแก้วเขาจะเป็นแก้วพลาสติกให้แบบนี้นะคะ จริงๆความตั้งค่ะ
เป็นลำนะคะ
เป็นลำนะคะ โอเค นี่น้องเขามาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นเนื้อลำค่ะ
สำหรับในส่วนของเนื้อออสเตรเลียวากิว lamb นะคะ ก็จะเป็นเนื้อวัวที่มีลักษณะนุ่มแน่น รสสัมผัสของเขาเนี่ยอ่อนนุ่มนะคะ จากไขมันที่แทรกอยู่แบบทั่วๆบริเวณเลย ทาง FuFu เขาก็แนะนำว่าให้ทานกับซุปหม่าล่าก็จะช่วยลดความชัดเจนของเนื้อได้ค่ะ
กลับมาพูดเรื่องแก้วต่อ ลักษณะของแก้วนะคะ เขาจะให้เป็นแก้วพลาสติกแบบนี้ แล้วเราก็ไปตักที่ที่บาร์น้ำได้นะคะ
อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียวากิวคารูบิค่ะ สำหรับเนื้อออสเตรเลียวากิวคารูบินะคะ เขาจะเป็นเนื้อวัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือว่ารสชาติเขาจะเข้มข้น รสสัมผัสเนื้อก็จะมีความอ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็มีไขมันแทรกกำลังพอดีจนทำให้เกิดเป็น ลายหินอ่อนนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาสไลด์มาเป็นชิ้นไม่หนานะคะ เหมาะสำหรับการทานแบบชาบูค่ะ
อันนี้จำจะจิ้มกับนี่เลย น้ำจิ้มตัวที่เป็นไข่ เราก็ตีไข่ให้แตกไปอย่างนี้เลย ก็จะชูรสชาติของเนื้อขึ้นมา นี่ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เนื้อนุ่มมากๆนะคะ คือแบบด้วยความที่เขามีไขมันแทรก เอ่อ อยู่ที่ตัวเนี่ยค่อนข้างแบบ เอ่อ ทั้งชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ตัวเนื้อนุ่ม แล้วก็เมื่อสักครู่จะมาจิ้มกับตัวที่เป็น เอ่อ น้ำจิ้มที่มีไข่แดงมา แล้วก็ใส่งามาด้วย คือแบบชูรสให้แบบมีความหวานปลายๆ แล้วก็มีความหอมของงาทิ้งไว้อะค่ะ ดีมาก อันนี้เป็น วากิวนะคะ เขาหั่นมาแบบพอดีพอดี ชิ้นใหญ่นะคะ มีไขมันแทรกสีสวยมาก
ค่ะ มีเนื้อสันลอย เนื้อใบพาย เนื้อสันคอค่ะ
สันลอย ใบพาย สันคอ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อวากิวพรีเมียมนะคะ ในหนึ่งจานเขาแล่มาแบบบางๆ ชิ้นใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ให้มาสามชิ้น แต่อันนี้เราสั่งได้ไม่อั้นนะคะ โอ้ นี่
ซึ่งถ้าเราเทียบตัวเนื้อฟูฟูพรีเมียมวากิวเทียบกับตัววากิวธรรมดาเนี่ย ตัวพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีลายไขมันแทรกอยู่นะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่าตัวที่เป็นฟูฟูวากิวธรรมดา
เนื้อสวยมาก ชิ้นใหญ่มากๆ นี่คือแค่ดึงออกมานี่ก็คือมีความแบบนุ่มขาดออกจากกันได้ง่ายนะคะ
เดี๋ยวจำจะทานเปล่าๆก่อน สัมผัสของเนื้อมีความแบบ นุ่มอะค่ะ คือตัว เขาหั่นบางนะ แต่คือพอลวกออกมามันมีความนุ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ การเคี้ยวเนี่ยมันมี texture ให้เคี้ยว แต่ว่าก็สามารถเคี้ยวแบบฉีกขาดออกจากกันได้ง่ายๆเลยค่ะ มีความนุ่มอะ นุ่มละมุนเลยล่ะ เราสามารถใช้คำว่าละมุนกับเนื้อได้ป่ะ แต่ตัวนี้คือมีความนุ่มเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อวากิวพรีเมียมนะคะ จอมแบบเอาลงไปตวัด ไม่กี่ครั้งอะค่ะ ประมาณนับหนึ่งถึงแปดแล้วก็เอาขึ้นมาเลย อันนี้เป็นหมูนะคะ ในนี้จะมีสองอย่างก็จะเป็นตัวแรกตัวนี้เป็นสันคอหมูนะคะ ตัวนี้เป็นเบคอน คุโรบุตะ เป็นหมูนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ไขมันเขาสวยมากเลยอะ ถัดมาตัวนี้เป็น เนื้อแกะนะคะ ชิ้นเขาหั่นมาแบบ เอ่อใหญ่เลยนะคะ พอดีพอดีแล้วก็เอ่อลายของไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อแกะนี่สีสวยมาก เนื้อแกะเขาก็หั่นมาแบบพอดีพอดี เอ่อเป็นไซส์กลางๆนะคะ แต่ตัวไขมันเนี่ยแทรกอยู่ในนี้เลย เนื้อแกะของทางร้านนะ คือมีความนุ่มมากเลยนะคะ คือแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอ่อทานแล้วไม่มีกลิ่นสาบเลย เพื่อนๆถ้าอยากจะลองทานเนื้อแกะตัวนี้เอ่อจอมลองชิมดูแล้วนะคะ ไม่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ กลิ่นสาบของมันไม่มี
สำหรับวันนี้ก็เป็นทะเลนะคะ ก็ในส่วนของทะเลเขาก็จะมีกุ้งอาร์เจนตินา กุ้งแชบ๊วย ปลากระพง กุ้งแม่น้ำนะคะ มีปูม้า มีปลาฮาลิบัต แล้วก็ถ้าเราสั่งเป็นตัว FuFu Miracle เขาก็จะเพิ่มหอยเชลล์ญี่ปุ่นมาให้ค่ะ
อันนี้หอยนางรมนะคะ มีแบบดองแล้วก็มีแบบ สด เขาไม่ได้เอ่อตัดไว้ให้นะคะ แต่ว่าเราสามารถ ดึงออกมาทานได้ง่ายๆ อืม ตัวหอยนางรม ตัวนี้ที่เป็นดองเนี่ย สดนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ เนื้อแบบอวบๆนะคะ ไม่ได้ตัวใหญ่เกินไป หรือว่าเล็กจนเกินไปก็อวบๆ อันนี้เป็นหอยนางรมสด แซลมอนดองซีอิ๊วไต้หวันค่ะ สำหรับอีกเมนูที่ควรจะต้องลองนะคะ ก็คือเมนูลูกชิ้นพรีเมียมของทางร้านค่ะ ทางร้านเขาก็จะมี เอ่อ ลูกชิ้นหอยหวาน ลูกชิ้นปลาหมึก ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมูไต้หวันนะคะ ก็ลูกชิ้นนี่บอกเลยว่าใหญ่มากนะคะ แล้วก็เนื้อเด้งหนึบนะคะ โดยเฉพาะลูกชิ้นปลาหมึกนี่จอมทานเข้าไปนี่เจอแบบเนื้อปลาหมึกมาแบบเป็นชิ้นๆเลยค่ะ
ลักษณะของปูเขาจะหั่นมาแบบเขาจะไม่ได้เลือกเลือกไซส์ปูที่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปไซส์กลางๆนะคะ แต่ว่าเขาจะผ่าซีกมาให้เลยเพื่อให้เอ่อเราทานได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหอยโอตาเตะนะคะ ใหญ่มากๆเลยอ่ะ ในส่วนของหอยอะค่ะ เรากัดเข้าไปเนี่ย ตรงส่วนที่มันเป็นสีแดงๆตรงเนี้ย มันจะมีความนุ่มนิ่มกัดขาดออกจากกันไปเลย คือนุ่มเลยนะคะ แต่ตรงที่เป็นตัวหอยด้านเนี้ยค่ะ ตรงนี้จะมีความแบบหนึบ มีให้เคี้ยว เคี้ยวแล้วสนุกเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็น texture ของความนิ่มแล้วก็ของความแบบดึงๆ หอยสดดีค่ะ ตัวใหญ่มาก ปลากระพง ปลากระพงเขาค่อนข้างหั่นมาได้แบบ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีเนื้อเยอะมาก หั่นมาแล่มาได้ดีมาก
สำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูชื่อหอยเชลล์อบชีสหม่าล่านะคะ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยหอยเชลล์ ปูอัด ไข่กุ้ง แล้วก็ top มาด้วยมอสซาเรลล่าชีส burn นะคะ ทานแล้วก็จะแบบได้กลิ่นหม่าล่าแล้วก็ชีสนะคะ มีรสเผ็ดนิดๆ ทานโดยรวมแล้วก็มีความกรุบของไข่กุ้งที่ใส่แบบ จัดเต็มเลยค่ะ ก็มาถึงเมนูของหวานนะคะ ตัวโปรดของจอมเลยก็คือตัวไอศครีม Haagen Dazs นะคะ แล้วก็รสที่ชอบเป็นพิเศษก็คือรสแมคคาเดเมียนัทนี่เลยค่ะ ซึ่งตัวไอศครีมนี่เราสามารถทานได้ตั้งแต่เราเอ่อทานแพ็กเกจตัว Taste of Taiwan ตัวที่เป็นราคา หกร้อยแปดสิบแปด บาทเลยนะคะ ก็คือทานได้ตั้งแต่แพ็กเกจแรกเลย แล้วก็ทานได้ไม่อั้นด้วย สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเป่าปิงค่ะ หรือก็คือน้ำแข็งใสสไตล์ไต้หวันนะคะ แต่ว่าเอ่อลูกค้าทั่วๆไปก็จะเรียกตัวนี้ว่าว่าบิงซูอะนะคะ โดยบิงซูตัวนี้ค่ะ เขาก็ใช้เอ่อน้ำแข็งนะคะ ที่เป็นตัวชานมไข่มุกเนี่ยค่ะ ปั่นละเอียดเป็นปุยนุ่มเลย แล้วก็จริงๆเดี๋ยวตอนเราทานนะคะ เราก็เขามีเตรียมตัวไข่มุกไว้ให้ด้วยแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตักมาเป็นท็อปปิ้งได้เลยค่ะ ตัวไข่มุกของเขานี่ก็แบบมีความนุ่มนะคะ ไม่ ไม่กระด้างเลย น่าทาน สำหรับตัวนี้เป็นชานมไต้หวันนะคะ ก็เราก็สามารถเอาแก้วมากดแบบนี้ได้เลย ซึ่งตัวชานมไต้หวันตัวนี้ล่ะค่ะ ก็คือเขาใช้ทำตัวบิงซูเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ แล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นไข่มุกแบบนี้ในน้ำด้วยสำหรับขนมตัวนี้นะคะ ชื่อเมนูว่า ครอฟเฟิล ค่ะ ก็เป็นขนมที่เกิดจากการนำแป้งครัวซองอะค่ะ มาอบใน ในเตาของวัฟเฟิลนะคะ ก็จะทำให้ได้ขนมที่มีเนื้อสัมผัสที่แบบกรอบด้านนอก นุ่มด้านใน แล้วก็สามารถทานคู่กับไอศครีม หรือจะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เอ่อแปลกดีเป็นไอศครีมถั่วตัดผักชีนะคะ เขาก็จะเป็นขนมหวานพื้นเมืองของจิ่วเฟินไต้หวันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแผ่นแป้งที่ห่อไอศครีมถั่วตัดอะนะคะ แล้วก็มีการโรยด้วยผักชี รสชาติมันก็จะแบบมีรสหวานมัน แล้วก็มีความหอมผักชีด้วยค่ะ ก็เป็นความแปลกที่ลงตัวดีค่ะ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าถามว่าเราจะสรุปอะไรจากร้านนี้เนาะจำว่าร้านนี้ก็ถือเป็นร้านฟูฟูไต้หวันเนี่ยถือเป็นชาบูพรีเมียมนะคะ ซึ่งเขาเป็นต้นตำรับมาจากทางไต้หวันเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของร้านนี้จำคิดว่าเอ่อในเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยทุกตัวเนี่ยค่อนข้างเอ่อดีมากเลย โดยเฉพาะตัวที่เป็นเนื้อเนี่ยคือเนื้อมาพรีเมียมมากนะคะ คือใหญ่นุ่มแล้วก็แบบเอ่อสัมผัสต่างๆอะดีมาก แล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย ในส่วนของของทะเลนะคะ ของทะเลก็สดสดมากเลยนะคะ ก็ถือว่าคุณภาพของตัววัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเอ่อดีมากนะคะ แล้วก็ลายอาหารเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมากมาย อีกจุดเด่นที่จำชอบนะคะ ก็คือในเรื่องของวิธีการจัดเอ่อตัวแพ็กเกจของเขา คือเขาจะมีการแบ่งแพ็กเกจเป็น สาม แพ็กเกจนะคะ ตัวแรกคือตัวที่เป็น Taste of Taiwan เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หกร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ตนะคะ ตัวที่สองเนี่ยเขาจะเป็นชื่อว่า Blue Ocean ตัวนี้ เก้าร้อยแปดสิบแปด เน็ต แล้วก็ตัวที่สูงที่สุดเขาจะเรียกว่าตัว FuFu Miracle อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งสองแปดแปด เน็ต การจัดแพ็กเกจของเขา สาม เซตเนี่ยมันเหมาะกับคนที่หลากหลายไลฟ์สไตล์เนาะ จำว่าอย่างตัวแรกเนี่ยถ้าเป็นสายที่ชอบทานหมู ก็เลือกทานตัวที่เป็น Taste of Taiwan เนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นเซตของหมู มีลูกชิ้นต่างๆเนี่ยที่เอ่อ ตอบโจทย์เราได้ แล้วก็ถ้าเราอยากจะทานอาหารทะเลก็เอ่อไปตักเพิ่มที่บาร์ที่เป็นไอซ์บาร์ได้นะคะ ก็สามารถตอบโจทย์เรื่องหมูที่นำเข้าจากเอ่อตัวญี่ปุ่นได้ตั้งแต่ตัวแพ็กเกจตัวแรก แต่ถ้าใครที่อาจจะมาสายแบบชอบซีฟู้ดอาหารทะเล ก็มาตัวที่สอง ตัวแพ็กเกจที่ชื่อว่า Blue Ocean นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะมีลายของอาหารทะเลครบทุกอันตั้งแต่กุ้งปูปลาหอยทุกตัวคือมีความใหญ่มีความสด แล้วก็เอ่อมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายถ้าใครที่มาสายเนื้อนะคะ สายเนื้อเนี่ยก็จะมีพรีเมียมเพิ่มขึ้นจากตัวที่เป็น Blue Ocean เนี่ยตัวที่เป็น เอ่อ FuFu Miracle เนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่หลากหลายเลย เพราะฉะนั้นจำว่าวิธีการจัดแพ็กเกจของเขาเนี่ยเอ่อเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นผู้รับประทานอาหารจริงๆเนาะ ตัวขนมหวานของที่เนี่ยเราสามารถเอ่อทานได้ตั้งแต่แพ็กเกจที่เป็น Taste of Taiwan ซึ่งขนมหวานของที่เนี่ยเขาแบบชูโรงเลยอันดับแรกก็คือเขาใช้ตัวไอศครีมของ Haagen Dazs นะคะ แล้วก็ Mövenpick นะคะ ราคาต่ำสุดที่เรากินเนี่ย Taste ไต้หวันเนี่ย Taste of ไต้หวันก็ทานตัวไอศครีม Haagen Dazs ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่ทานไอศครีมอย่างเดียวก็แบบคุ้มแล้วอะค่ะ แล้วก็มีอย่างตัวนี้ตัวที่เป็นชาไต้หวันตัวนี้นะคะ ปกติอะจอมไม่ได้เป็นคนที่ทานแบบ ชาไข่มุกเนาะ แต่ที่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จอมทานแล้วจอมรู้สึกว่าประทับใจคือแบบเขามีความชาเขามีความละมุนมากอะค่ะ แล้วก็เอ่อไม่ได้หวานมากจนเกินไป มันมีความแบบหวานพอดีพอดี แล้วก็ละมุน แล้วก็ตัวไข่มุกเนี่ยมีความแบบ นุ่ม แล้วก็เอ่อไม่มีความแข็งกระด้างเลย เพราะฉะนั้นจอมจริงๆร้านนี้จอมมาหลายรอบมากนะคะ มาตั้งแต่ก่อนเอ่อเขาปรับร้านจนตอนนี้เขาปรับเอ่อร้านให้มีความแบบเอ่อลายอาหารที่สะดวกเดินง่ายลายขนมหวานที่กว้างขวางเนี่ยก็ ตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบยังดีเหมือนเดิม แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งวันนี้จะมาที่สาขาเอ่อซอยอารีที่จอดรถของที่สาขาเนี้ยก็เอ่อมีกว้างขวางมากมาย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆถ้าเอ่อใครชอบประสบการณ์ดีๆของการรับประทานอาหารที่จำมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จอมก็จะพยายามนำประสบการณ์ แล้วก็เอ่อเรื่องราวของอาหารที่จอมไปทานมาด้วยเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ